ผมคิดว่าไม่ต้องคุยกับเจ้าสัวหรอกครับ เดินลงชุมชนเลยครับชุมชนแออัดในกรุงเทพเนี่ยลองไปฟังเสียงเขาดูครับ ไม่ต้องเอาบอดี้การ์ดไปฮะเดี๋ยวผมไปกับผมสองคนเนี่ยแหละ เดี๋ยวพาไปฟังเสียงประชาชนโดยตรง
อืม
นึกออกไหมฮะคือกลุ่มคนที่มันลำบากจริงๆเนี่ยเสียงของเขาเคยไปเอายกตัวอย่างเรื่องอะไรยกตัวอย่างเรื่องค่าไฟ ค่าไฟเนี่ยนะครับเรากำลังบอกให้ทุกคนอยู่บ้านเพื่อชาติ การอยู่บ้านในหน้าร้อนที่ร้อนขนาดนี้ ต้องหุงหาข้าวกินเอง นะฮะ มันทำให้ค่าไฟสูงขึ้น ชุมชนที่ผมไปสัมผัสครัวเรือนนึงเนี่ยอยู่กัน6คนค่าไฟเดือนละ 2,000 จาก 2,000 พออยู่บ้านเพื่อชาติค่าไฟเพิ่มขึ้นมา 1,000 บาทกลายเป็น 3,000 กว่าบาท ยากจนอยู่แล้วไม่มีจะกินอยู่แล้ว ลดค่าไฟให้เขากี่เปอร์เซ็นต์ครับตามนโยบายรัฐบาลลดค่าไฟให้ 3% ไอ้ส่วนที่เพิ่มขึ้นเพราะอยู่บ้านเพื่อชาติเนี่ยส่วนที่เพิ่มขึ้นเพราะการทำเพื่อชาติเนี่ยมันเยอะกว่าไอ้ 3% ที่ลดให้เขาซะอีก นึกออกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ย เราบอกให้เขาอยู่บ้านเพื่อชาติเนี่ย เรา ทราบหรือเปล่าว่าผลกระทบจากนโยบายเนี่ยมันทำอะไรเกิดอะไรกับผู้คนบ้าง แล้วมันเป็นอย่างนี้ตลอด2 เดือนที่ผ่านมาคืออะไรครับ นั่นก็คือรัฐบาล นำเสียงของประชาชนมาปรับ แก้ ช้ากว่าเสมอ ถ้าไม่มีกระแสในสังคมเรื่องรถถัง 4,500 ล้าน รัฐบาล กองทัพบก จะเลื่อนการจัดซื้อไปเป็นปีงบประมาณ 64-65 ไหมครับ ถ้าไม่มีเสียงของประชาชน ถ้าไม่มีเสียงของประชาชนขึ้นไปค่าไฟ 3% เนี่ย จะไปจัดการให้เขาไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยเราเห็นได้เลยว่า action ของรัฐบาลมันช้ากว่ามันไม่ตอบสนองกับความต้องการของประชาชนและประชาชนต้องพูดแล้วพูดอีก ดังนั้นถ้าถามว่าคุณประยุทธ์ควรจะทำอะไรตอนนี้คือไปฟังเสียงประชาชนฮะ ลงพื้นที่ไปดูความเดือดร้อนที่แท้จริงของประชาชนว่าประชาชนก็เดือดร้อนกันแค่ไหน
ครับ